วันนี้เราจะพามาดูหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่นี่คือชุมชนบ้านท่าท้อน จัดตั้งอยู่ที่ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ที่มาของชื่อหมู่บ้านท่าท้อนแห่งนี้ มาจากต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าต้นกระท้อนนั่นเอง คำว่าท่าท้อนมีข้อสันนิษฐานสองหลักๆ ตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ คำว่าท่าอาจจะหมายถึงท่าเรือในสมัยอดีต อาจจะหมายถึงที่จอดเรือเพื่อพักผ่อนหรือค้าขาย ส่วนคำว่าท้อนอาจจะหมายถึงต้นกระท้อนยักษ์ในสมัยก่อน ว่ากันว่าในสมัยก่อนบริเวณคลอง ซึ่งเป็นจุดสัญจรหลัก มีต้นกระท้อนซึ่งภาษาถิ่นจะเรียกว่าลูกท้อน และมีขนาดใหญ่อยู่ริมน้ำแผ่กิ่งก้านสาขาเด่นชัดไปเป็นจุดสังเกต หรือท่าเรือในสมัยอดีตอีกด้วย ท่าเรือแห่งนี้เป็นจุดขนส่งสินค้าเพื่อไปยังอำเภอสะบ้าย้อย เพราะในสมัยอดีตอำเภอสะบ้าย้อยเป็นเมืองท่าการค้าขายที่รุ่งเรือง และเป็นศูนย์กลางการค้า บ้านท่าท้อนมาจากต้นไม้ที่มีชื่อเรียกว่าต้นกระท้อนในอดีต ซึ่งต้นกระท้อนจะมีลักษณะใหญ่มาก ลำต้นของมันและกิ่งก้านของมันมีลักษณะใหญ่เป็นพิเศษ เป็นที่พักพิงสำหรับผู้ที่สัญจร ค้าขายในอดีตอีกด้วย ใครที่ไม่รู้จักต้นกระท้อนสามารถดูในรูปภาพดังที่ปรากฏได้ ว่ากันว่าในสมัยอดีต ผู้ที่มาทำการค้าขายที่ผ่านและสัญจร ณชุมชนแห่งนี้เพื่อไปยังอำเภอสะบ้าย้อย และในตำบลสะบ้าย้อย ชาวบ้านจะนับถือศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธเป็นพหุวัฒนธรรม อยู่ร่วมกันอย่างยาวนาน มัสยิดเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิม ส่วนวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ นี่แหละคือที่มาคร่าวๆของบ้านท่าท้อนในอดีต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มา